วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาดูต้นนะครับ ต้นตะขบป่า นี่ตามแบบนี้นะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ตะขบป่าก็คือนี่ต้นตะขบนะครับ ตะขบป่าจะลูกใหญ่กว่านะครับ ต้นแข็งแรงนะครับ ใบประมาณนี้รูปร่างอย่างนี้ใบ อันนี้ผลนะครับ ยังไม่แก่จะมีสีเขียว เขียวประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูจริง ให้ดูชัดๆ อันนี้คือผลยังไม่แก่นะครับ อันนี้ก็เกือบจะแก่แล้วเห็นไหม ถ้าแก่เต็มที่มีสีแดง อย่างเช่นนะครับ นู่นเห็นปะข้างบนนู่น เดี๋ยวจะ ปีนให้ดูแล้วกัน จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ กิ่งนี้ก็มีนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวซูมให้ดู ที่มันแดงๆนะครับ นี่คือที่อยู่บนต้นนะครับ นี่ เห็นไหม สีสันสดใสนะครับ เดี๋ยวลองเด็ดมาดู เห็นไหม ดูดิ โคตรน่ากินอ่ะ นี่ อันนี้แก่แค่ลูกเดียวนะครับ สองลูก เห็นไหมที่มันแดงๆเนี่ย แดงๆนี่คือแก่เต็มที่แล้ว เห็นปะ อันนี้ก็มีนี่ เต็มเลย ฮึบ เด็ดไปก่อน เห็นไหม ไม่โฟกัส เห็นไหม สวยงามนะครับ จิ้มพริกเกลืออร่อยเลย บนต้นก็มีเยอะนะ แดงๆนะเห็นปะเต็มเลยนะ นี่แต่ว่าเก็บไม่ถึงลูกมันใหญ่นะครับ ใหญ่มาก นี่ อันนี้เราขึ้นมาบนหลังคาแล้วนะครับ เห็นไหม นี่ นี่ใช้ได้นะครับ เด็ดเลย อันนี้ก็มี นี่ เห็นปะ ใหญ่มากนะครับ กล้องไม่โฟกัส มันมีเยอะจัดเลยนะครับ ดกมาก ยิ่งอยู่บนยอดลูกยิ่งใหญ่นะครับ เห็นปะ เต็มเลยอะ นี่แค่อยู่ต่ำๆเองนะ ต่ำๆลูกก็จะไม่ค่อยใหญ่มากประมาณนี้ บนยอด มีเยอะกว่า แต่ปีนไปเอาไม่ได้นะครับ เห็นปะ ลูกใหญ่มากเลยนะ ปีนยากต้องใช้บันไดสูงๆเลยนะ ถึงจะปีนไปเอาได้ ลูกใหญ่ แต่แค่ริมๆนี่ก็อิ่มแล้ว เนี่ย เห็นปะ เดี๋ยวจะลองบี้ให้ดู นี่เห็นปะ เนื้อ สีเหลืองครับ หวาน อร่อย ข้างในมีเม็ดด้วยนะ โอ้ กล้องไม่โฟกัส เห็นเปล่า นี่ ดู เดี๋ยวลองหยิบลูกนั้นมาดูนะครับ อันนี้ใหญ่มาก เห็นไหม นี่ลูกใหญ่นะครับ เกือบเท่านิ้วโป้งเลย อันนี้ยังแก่ไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่าที่ตูดมันยังมีสีเขียวๆอยู่ แต่ก็กินได้นะ รสชาติหวานนะครับไม่ให้ฝาดมาก ทุกกิ่งดิ กิ่งนี้โคตรดกเลย เห็นไหม โอ้ ยิ่งอยู่ข้างบนยิ่งดกนะครับนะ เต็มเลย ตอนนี้นะครับเราก็ไปปีนต้นไม้นะครับ ปีนต้นตะขบป่านะครับ เก็บมาได้นี่เยอะเลย เห็นไหมเราตัดยกกิ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกทีนะ เอาอันนี้ดีกว่ากิ่งนี้ดีกว่า กล้องโฟกัสไหม เห็นไหม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นปะ ใบเยอะไปหน่อย ครับ ปะ ลูกคล้ายๆเชอร์รี่เลยนะครับนี่ ส่วน วิธี ตัดนะครับ เราก็จะตัดแบบให้เหลือกิ่งเอาไว้นะครับ ประมาณนี้นะ นี่เราก็ตัดเลย ให้เหลือประมาณนี้นะครับ จะได้เก็บเอาไว้นานๆนะครับ ส่วนใบเราเด็ดทิ้งก็ได้ นี่ แต่ต้องให้เหลือเนี่ยครับ ให้เหลือจุกก้านไว้ประมาณนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้ สามารถเก็บแช่ตู้เย็นได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ ประมาณ กิ่งนี้ก็สวยนะครับ ดกมากเลยเนี่ย เห็นปะ หนึ่งกิ่งนะครับ เยอะมาก มันจะสุกไม่พร้อมกันนะครับ สุกไล่เลี่ยกัน ประมาณนี้ นี่ ดูใกล้ๆอีกทีนะครับ สวยงาม อร่อยนะครับ อร่อย เดี๋ยวจะแกะให้ดูด้วย หาลูกสวยๆหน่อย นี่ อันนี้สวย นี่เห็นปะ อันนี้แดงครับ แดงเข้ม แก่แล้วนะครับ ส่วนจุกก็จะมีสีออกครีมๆนิดหนึ่งนะ ขายเชอรี่เลยดีกว่า ลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆเราเด็ดไม่ค่อยถึงนะครับ มันอยู่ข้างบนยอดต้นไม้เลยอะ แต่ลูกประมาณนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะ แต่จริงๆมันมีใหญ่กว่านี้นะครับ เราปีนไปไม่ได้ครับ มันสูงจัด จะวางไว้บนมือแล้วกันนะ แล้วก็ลองดู ว่าใหญ่แค่ไหนนะครับ เห็นไหม เทียบเท่ากับนิ้วเลยอะ เห็นไหมเนี่ย โฟกัสได้ยัง เห็นไหม ใหญ่มากครับ นี้ โอ้ย เห็นปะ เดี๋ยวหาโฟกัสก่อน โอ้ไปโฟกัสข้างหลังอีก ประมาณนี้แล้วกัน ใกล้ๆไม่ได้ นี่ประมาณนี้ ใครเคยกินก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับ แถวบ้านผมนะครับเรียกว่าตะขบป่านะตะขบป่า ส่วนภาคอื่นนะครับภาคอื่นผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นมันมีหนามนะครับมีหนามขึ้นด้วย ทำให้ปีนลำบากหน่อยนะครับ นี่ อันนี้ยังไม่แก่นะครับผลสีเขียวนี่ยังไม่แก่ จะแข็งมากๆบีบไม่ลงเลยแหละ รสชาติจะฝาดนะครับเขียวๆเนี่ย อันนี้ อันนี้ก็สวยเด็ดๆให้ดู นี่เห็นไหม นี่ โคตรน่ากินอ่ะ เอาไปจิ้มพริกเกลือก็ได้นะครับอร่อยด้วย มาเดี๋ยวเรามาผ่าดูกันเลยดีกว่า ข้างในเป็นยังไง เอาลูกนี้แล้วกัน นี่เห็นไหม ใช้กรรไกรนะครับกรรไกรผ่า เรียบร้อย หาระยะโฟกัสก่อน โอเค สังเกตได้นะครับเนื้อมันจะเป็นสีเหลืองนะครับมีเม็ดอยู่ด้วยนะ มีความฉ่ำมากฉ่ำน้ำมากๆเลยนะ เดี๋ยวจะลองบีบไปให้ดูนะครับนี่บีบ นี่เห็นไหมดูเนื้อ สีเหลืองนะครับมีสีเหลือง แล้วก็เปลือกจะเวลาแก่เต็มที่เปลือกจะมีสีออกแดง แดงไปทางน้ำตาลเข้มนะครับ แล้วก็มีเม็ดอยู่เยอะมากนะครับ เม็ดตรงนี้กินไม่ได้นะครับต้องคายทิ้งนะครับ ค่อยๆบีบดู นี่ เห็นปะ เม็ดเยอะเหมือนกันนะ เนี่ย ไอเนื้อมันเหลืองๆเนี่ยครับมันจะมีความหวานนะครับหวานหอมด้วย ส่วนเปลือกก็กินได้นะครับแต่จะมีความฝาดนิดหนึ่งนะ ก็แนะนำนะครับแนะนำ กินทั้งลูกก่อนนะครับแล้วก็คายเปลือกทิ้ง ถ้าไม่คายก็กินได้ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับจะมีความฝาดอยู่นิดหนึ่งนะครับ ส่วนจุกนี่เด็ดออกนะครับถ้าจะกินนะเด็ดออกไปเดี๋ยวประมาณนี้ วางก่อน เวลาเราเด็ดนะครับแช่ตู้เย็นก็ เด็ดตัดแค่นี้นะครับ ให้เหลือแค่ก้านแค่นี้เองง่ายๆนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเด็ดกันก่อนนะ น่าจะเยอะเหมือนกันนะกัน เดี๋ยวเราจะมาเด็ดกันนะครับเด็ดลูกตะขบป่ากัน วิธีนะครับตัดก็เราจะเริ่มตัดจากกิ่งนี้ก่อนนะครับแบบนี้ เราค่อยตัดออก ให้เหลือก้านไว้แค่นี้นะครับนี่เห็นปะ แต่ถ้าอยากได้ความสวยงามนะครับ <laughs> ประมาณนี้เองสวยงามแล้ว เหตุผลนะครับที่ต้องตัดให้เหลือ ก้านไปด้วยนะครับก็เพื่อ มันจะได้มีความสดนะครับมีความสด อันนี้เป็นเคล็ดไม่ลับนะครับใครๆก็รู้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับฝาดนะครับยังฝาดอยู่ นี่มีใครเคยปลูกบ้างครับแบบเนี้ย เหมือนจะหายากนะไม่ค่อยมีใครปลูกกัน ผลไม้ที่แบบ แปลกๆเนี้ย คนปลูกน้อยมากนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม นี่นะครับก็คือตอนที่เรานะครับทำการเด็ด ออกจากก้านเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะสวยๆงามประมาณนี้เลยเห็นไหม ดู ก่อนจะกินก็ให้ล้างก่อนนะครับเก็บแช่ตู้เย็นไว้เลยนะครับจะกินเมื่อไหร่ค่อยล้างนะครับ สวยงาม สีสวยมากอะยั่วตายั่วใจเลยเนี่ย น่ากินนะครับ อร่อยอร่อย เอาไปจิ้มพริกเกลือนะครับอร่อยเลย อันนี้ก็กินได้นะครับนี่ บ่มอีกประมาณวันสองวันก็สุกแล้ว แต่ถ้าจะให้ดีนะครับเราควรกินนะครับกินลูกที่มันสุกแล้วจะดีกว่า จะอร่อยเลยไม่ต้องรอ นี่เห็นไหม นี่ สวยๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ จบเอาไว้แค่นี้ดีกว่าเนาะ ท้ายคลิปนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่องกระจับเมืองเหน่อด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ตัดจบแบบละครไทย